กว่าหมู เบิ่ง เต็มพะเนินน้ำ <coughs> ไปกินบัดทีนี้ สวัสดีกันยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้กะนะครับ สิพาพี่น้องเฮาย่างไปหาให้อาหารปลานะครับ อันนี้กะมื้อวานนะครับ ยามแลงครับ ฟ้าฮั่วครับพี่น้อง ตกคักตกแน่ ตกบักแฮงนะพี่น้องเด้อ นะครับ ต้นไม้กำลังเหี่ยวพอดีนะครับ แล้วก็หว่านข้าวครับ บ่ทันแล้วดีพี่น้อง ฝนก็ตกลงมานะครับ นี่ แล้วก็นี่แหละ ยามเช้าก็สิมาหว่านอาหารปลา เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิลครับ ขึ้นหัวสับหลาบอยู่ครับ เดี๋ยวเห็นบ่ ป๊าด มื้อวานนี่พี่น้อง ตกคักตกแน่อีหลีนะครับ ฝนก็ได้ ตกเอาชนิดที่ว่า ห่วย วันฟ้าฮั่วนะครับ นี่ซุ่มเบิดเลย ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ได้ นั่งเลาะ เนี่ย ต้นไม้ นี่ก็สิเอาพวกดินพวกหยังมาเสริมมันอีกก็ได้นะครับ กำลังใหญ่ก็มี นี่แหละ บรรยากาศยามเช้าๆ พุ้นน่ะ ปลานิล นี่ครับ เต็มเลย กำลังมาอาบแดดนะครับ กะโตส่ำ 2 นิ้วแล้วก็มีนะครับ ปลานิล ปลานิลหมันนะครับเด้อ ตัวนี้บ่อนี่ก็ประมาณ 7-8 พันตัวนะครับ เป็นตาปลูกต้นไม้ดีๆ ครับ หลังจากฝนตกแฮงๆ เมื่อวานครับพี่น้อง เมื่อวานใส่กุ้งไว้ ว่าแต่เบิ่งนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ เด้อครับเด้อ มัน <coughs> พุ้นน่ะ เบิ่งปลาพี่น้อง บุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ เห็นบ่ นี่ มีแต่พุ้นน่ะ มันจริงๆ ไว้เขากินนะครับ เป็นอุโมงค์เบิดแล้ว ฝั่งนี้ก็สิเป็นอุโมงค์แล้วพี่น้อง พุ้นนะครับ มาแล้ว บ่อนี่มันสิหกจักหน่อยครับ ผักบุ้งบ่ทันเอาออก ถ้าเอาขึ้นนะครับ ฝนตกแฮงนะครับ เบิ่ง เห็นบ่ ใบไม้ใบไหลเฮา ทางผู้หนึ่งขึ้นหัวสับลาบเลยครับพี่น้อง ถืกใจต้นกระท่อมบัดยังบัดทีนี้พี่น้อง ฝนตกใส่แล้ว เบิ่งทางนี้ครับ สางล้างเลยนะครับ มันขึ้นมาทอดรอกินเหยื่อนะครับ พุ้นน่ะเบิ่ง เป็นพันๆ โตแล้วครับพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ รอกินอาหารนะครับ จากเฮาทอยทวารให้มันนะครับ พุ้นน่ะ ตัวนี้ บักเขียบกะ นกกะกินก่อนคนนะครับ <laughs> ตัวบักเขียบ ปลูกติ่งๆ เกี่ยมกันไว้ครับ <coughs> ผู้นี้กะกำลังแตกยอดขึ้นเบิดเลยนะครับ นี่ กากด้วงมะพร้าวกินนะครับ กินอาหารกะบ่ทันได้เก่งปานใดครับ บ่อนี่ บ่คือจั่งบ่อติดกระท่อมนานะครับ สงสัยยามคืนมันพอได้นอนนะครับ มันหกแน่อยู่ ป่าผักบุ้ง ต้องเอาออกเบิดนะครับ ป่าผักบุ้งพุ้นนะ ปื๊ดพุ้นนะครับ เป็นแพอยู่ป่า บักหอยเชอรี่ก็หลายแฮงครับพุ้นน่ะ เต็มอยู่ครับพี่น้อง ส่วนมากนี่เป็นพวกงูป่านะครับ กวนมัน <coughs> นอนตายอยู่เห็นบ่ สงสัยไล่กัดกันนะครับ <coughs> ถ้าปลามันถืกกวนก็บ่ค่อยกินอาหารดีหรอกครับ มีฮอดปลาดุก ลูกปลาดุกน้อยนะครับเด้อ มันมาแต่ทางใดบุ ปลาลูกปลาดุก ขนาดเฮาล้างบ่อแล้ว มันหม่นตมแล้วมันออกลูกเต็มเลยนะครับ เป็นปลาดุกไอ้บิ๊กอุยบ่ เขาเอิ้น บรรยากาศยามเช้าๆนะครับเด้อ อยู่หน้าคลองสวนเฮานี่แหละ ก็สิพา อันนี้เมื่อวานก็หว่านแหยามแลงนะครับ เอาปลาตะเพียนมาปล่อยนะครับ ประมาณ โอ้ หลายโลเติบนะครับ ประมาณ 4-5 โล ลูกส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ <coughs> เต็มเลยนะครับ บริเวณสระลูกนี่ก็ไปกระท่อมเบิดเลยนะครับ ต้นกระท่อม ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะพี่น้อง กำลังเอาลำต้น ใบมันแมงกินนูนกินนะครับ พู้นนะครับ มื้อวานหว่านแปลงพู้นนะครับ เห็นบ่ หว่านข้าว แม่มาแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งปลาตะเพียน <coughs> จะปล่อยลูกมันนะครับ กับแม่มัน แล้วมันออกแม่เพลีลูกอยู่ในสระเฮานี่แหละ เอาพันธุ์ในบ่อเฮานี่เด้ครับพี่น้อง มาปล่อยแล้วให้มันออกลูกออกเต้านะครับ เพราะว่าตะเพียนน่ะมันจั่งใดมันก็ออกแม่เพลูกอยู่แล้วครับ ซุมื้อวานผมก็ปล่อยหลายโลนะครับ หว่านทีเดียวนะครับ เอาหว่านจากลูกพู้นนะครับ ทางหนองทางพู้น เอามาลงนี่นะครับ หว่าน เอามาปล่อยพี้หมู่ตัวน้อยๆนะครับ แยกมันออกมาพี้ เดี๋ยวก็สิไปเอาอีกจัก เอาละ เทื่อละบาท 2 บาทนะครับ เอามาปล่อยพี้ แยกเขาออกมา มันหลายโพดทางนั้นครับ ก็คือบอกไงว่าเฮาก็เอามา เอาตัวน้อยมันมา ให้มันมาใหญ่อยู่พี้นะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันน้อยนะครับ เฮาก็แยกจากพู้นหม่องหลายๆนะครับ เอามานี่ หว่านเทื่อหนึ่งมันบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง ได้จักว่าจะเป็นหลายสิบตัว 50 60 ตัวนะครับ หมู่ส่ำ 2-3 นิ้วนะครับ เฮาก็ทยอยเอาเคลื่อนมาทางพี้นะครับ แล้วก็สิหว่านลงเอามาเรื่อยๆนะครับ เพราะมันหนาโพดทางนั้น หว่านช่วงยามเช้านี่ก็กินอาหารดีก็ถืกหลายกันนะครับ เอาเขามาไว้ทางพี้ ให้มันได้หนานะครับ พุ้นน่ะเห็นบ่ ปลาตะเพียนมันใหญ่เร็วอยู่ดอกครับพี่น้อง แพร่เร็ว ปลาเข็งอยู่ทางพุ้นนะครับ ปลาเข็งก็ 2-3 นิ้วแล้วก็มีนะครับ พวกปลาขอกปลาเข็งนะครับ <coughs> หน่อไม้ก็พอได้อยู่คือกัน กินเรื่อยครับ หน่อไม้ก็ได้ เห็นบ่ เดี๋ยวไปให้ปลาเข็งต่อนะครับเด้อ นี่เป็นบ่อปลาเข็งนะครับ ปลาเข็ง 5,000 โตนะครับ ว่ามันบืนไปทางใดเบิดแล้วบุพี่น้อง <coughs> ใหญ่แล้วก็มีนะครับ ใหญ่เร็วๆ ปีใหม่นี่คือสบายเลยนะครับนี่ ปีใหม่นี่คือจับขายได้เลย เต็มเลยนะครับ พุ้นน่ะพี่น้อง ตัวส่ำ 2-3 นิ้วมีอยู่เด้ มันขึ้นไปกินเหยื่อ ปลานี่แม่นเฮาบ่ให้อาหารมันก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเด้อ เขาก็สิหากินตามธรรมชาติของเขานะครับ นี่มันมาขึ้นมาอาบแดด <laughs> นะเบิ่ง มื้อนี้พาพี่น้องเฮาให้อาหารปลานะครับ เก็บบรรยากาศยามเช้าๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ นี่ครับ ช่วงแดดส่ำนี้ให้อาหารปลานะครับ มันสิพอดีนะครับ เบิ่งมันขึ้นมากินอาหาร ตรงมันใหญ่กว่านี้พี่น้อง เขาจอมเป็นตาเบิ่ง จุบจับ จุบจับ จุบจับอยู่นะครับ ปลาหมอ ปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาเข็งมันบ่ค่อยเปลืองอาหารดอกพี่น้อง แม่นบ่ให้อาหารมันปานใดมันก็ใหญ่นะครับ เพราะว่าเราปล่อยแบบเนี่ยครับ กึ่งธรรมชาตินะครับ กึ่งให้อาหารครับ เดี๋ยวไปให้บ่อข้างกระท่อมนาต่อเลยนะครับ ย่างมาให้บ่อกลางสวนเลยนะครับ พุ้นน่ะ ได้ยินเสียงคนมา พี่น้องเบิ่ง หนองนี่มันกินเหยื่อดีดี เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง มารอกินอาหาร พี่น้องเห็นบ่ มันจะได้ยินเสียงคนมาครับ ปื๊ด มุกพ่อย่างแล้วก็มีเด้อครับนี่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ให้มันเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เฮาบ่ทันได้ให้เด้นี่ ต่างจากบ่อนั้นอย่างคักเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เฮ้ย เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ผมบ่ทันได้ให้เหยื่อมันเด้ มันได้ยินแต่เสียงเฮาตบคูถังซื่อ เห็นบ่ เขาจะเบิ่งเด้อพี่น้อง สิเกิดหยังขึ้น เอ้ย ส่ำคักกว่าหมู เบิ่ง เต็มพะเนินน้ำ <coughs> ไปกินบัดทีนี้ กินให้ครบกันเด้อสู พี่น้อง ปลานิลนะครับเด้อ ปลานิล CP แล้วครับเพิ่นน่ะ แต่ว่าก็นี่แหละ เลี้ยงมาเดือนน้อยๆ นะครับ ก็ใหญ่แล้วจัก 2 นิ้ว 3 นิ้วอยู่นะครับ กำลังพวมใหญ่ กินอาหารได้เก่งคัก บ่นี่ เอา เบิดแล้ว ว้าย หมู่ไกลๆ กำลังมา มันคู่กันเด้อ บ่ให้หัวอาหารเนาะ จัก 2-3 มื้อก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง พวกปลามันบ่แอ่วกินดอก เฮาเลี้ยงไว้โลด นะครับ หมู่ไกลๆมากินแล้วบ่พูด หมู่ผลก็บ่มา หมู่พอย่างก็มีนะครับเด้อนั่น หมู่พอย่างก็มี โอ้ย อีกจักหน่อยนี่ จัก 2 เดือนนี่ พอย่างเลยแหละครับ กินอาหารดีครับ ต่างจากบ่ออื่นเลยนะครับ <coughs> บ่อนี่มันแปนเนาะ ต้องเฮ็ดให้แปนนะครับ พวกบ่อปลา <coughs> เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> เกลี่ยเฉพาะ ให้มันอิ่มก็พอนะครับ อย่าเกลี่ยเกินนี้ <coughs> ถ้าอาหารเริ่มลอยเฮาก็พอนะครับผม เพราะว่ามันอิ่ม ถืกผู้ละสองสามเม็ดก็อิ่มแล้วนะครับ ปลา โตกำลังพวมงามแฮง นี่ หมู่พอย่างกินย่างพอแซ่บๆนี่ก็มีนะครับเด้อ อิ่มเด้นะ ลีลาพอ เนี่ย ถ้ากรณีแบบนี้พอแล้วเลยนะครับ อาหาร <coughs> อิ่ม เดี๋ยวให้มันหากินเองในสระนี่แหละทีนี้ กินหญ้า เปียหญ้าหยังไปของเขานะครับ พวกปลากินพืชนะครับ ปลานิลนะครับ เป็นกล้วย เป็นนั่น เป็นผักบุ้งไป เดี๋ยวเขาก็มาหาเปลี่ยนกันออกไปกัดกินยามเว็น พวกนั้นก็ใหญ่ของเขาไปเองแหละครับ นี่ หรือถ้าเขาบ่ได้ให้หยังก็หากินของเขาเองในบริเวณสระลูกนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาชมสวนให้อาหารปลานะครับ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนะครับผม ก็ถ้าไปเบิ่งนะครับ ว่าสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งหยังอีกนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ